ความพอเพียงทำให้ใจเป็นสุข
เมื่อนั้น พระสั่งสอนอยู่ก็รู้สิ้น
อาหารกลางวันวันนี้ ป้านิดให้ลุงสมคนสวนไปเก็บมะละกอ พริกขี้หนู มะนาว
ให้นักเรียนวงกลมมาค่ะคำศัพท์ที่เป็นแม่กงค่ะคำศัพท์ที่เป็นแม่กงมีอะไรหนอ อ้าวใครเจอแล้วส่งรูปมาแจกคะแนนเดี๋ยวเพื่อหมุนวงล้อกัน นักเรียนเหลือ2ข้อสุดท้ายบอสมาเองเลยนะถ้าเราทุกคนเนี่ยตอบไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งนะคะไอตัวเนี้ยฆ่าเราตายหมดเลยเกลี้ยง ดูสิว่าเราจะผ่านไหมเนี่ยข้อ8ผมเธอสวยจังคำใดเป็นคำสรรพนามคิดให้ดี ดูสิ ตายไหมใครตายนักเรียนใครตายเราตายหรือมันตาย บอสตายเย้ คราวนี้อันนี้เป็นการบ้านแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูผลงานของ Mind Mapping ที่พวกเราช่วยกันทำกันว่ามันจะสวยงามเป็นใยแมงมุมมากมายขนาดไหนนะ เรียกเป็น
คำนามคือน้ำตาล
ลักษณะนาม
ลักษณะนามคือกิโล
ถูกต้องเยี่ยม
คำนามแป้ง แป้งครับ
ครับ
ลักษณะนามกระปุก
คำนามคือกระดาษทิชชู่ครับ
ครับ
ลักษณะนามเรียกว่าม้วนครับ
เยี่ยมถูกต้อง
คำนามคือจามค่ะ ลักษณะเรียกว่าใบค่ะ
คำนามเรียกว่าหมอนครับ
ลักษณะนาม
ลักษณะนามเรียกว่าใบครับ
แก้วอันนี้คือรางวัลเธอ แก้วอันนี้คือรางวัลเธอ ได้อะไร ได้เท่าไหร่อ่ะอ่านดิ โอ้โหรวยแล้ว
ญาติสุภาพเรียบร้อยไพเราะ
เราได้เวลานอนกันแล้วครับ เราเล่นกันจนดึกแล้วล่ะสิ หอม
และ